สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ในแอป Discord นะฮะบนมือถือผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนเจ้าชื่อของเราตรงนี้นะครับ วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดเจ้าแอป Discord บนมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับผมจากนั้นนะครับ ให้กดไปที่เมนูขีดขีดขีด3อันตรงนี้นะครับผมที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงจิ้มลงไป1ที มันก็จะเปิดหน้าตาเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้กดไปที่รูปโปรไฟล์เรามุมขวาล่างตรงนี้นะครับ จิ้มลงไปเลย จากนั้นในส่วนนี้นะครับให้เพื่อนๆไปกดที่เมนู My Account นะครับหรือว่าบัญชีของฉันนะครับอันที่2และมันจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับให้กดไปในส่วนของเจ้าชื่อของเรานะครับตรงนี้หรือว่า username นั่นเอง จากนั้นนะครับในส่วนแรกตรงนี้นะครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงให้เพื่อนๆเอานิ้วจิ้มลงไปเลยและก็เปลี่ยนชื่อตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับผม ในตัวอย่างผมจะเติม Z เข้าไป1ตัวแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่มรูปเซฟตรงปุ่มวงกลมสีม่วงๆตรงนี้นะครับจิ้มลงไป1ที แล้วก็ใส่ password Discord ของเราลงไปครับผม จากนั้นนะครับก็กดไปที่ปุ่มรูปเซฟสีม่วงๆอีกเช่นเคยครับ ถ้า password ถูกต้องนะครับเจ้าชื่อ username หรือว่าชื่อของเราเนี่ย ก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ back กลับไปใช้งานได้ตามปกติเลยครับผม โอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ